สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ Pop Channel นะคะจะพาเพื่อนๆค่ะมาเพาะเมล็ดพันธุ์บัวดินกันนะคะ บัวดินเนี่ยเขาก็จะมี หลายสายพันธุ์มากเลยนะคะ หลากหลาย แล้วก็จะมีลูกไม้ออกมาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ บางสายพันธุ์ก็ติดเมล็ดได้เอง บางสายพันธุ์ก็ไม่ติดเมล็ดนะคะ ถ้าเราอยากให้เขาติดเราก็จะต้องช่วยเขาผสมเกสรด้วยนะคะ เพื่อนๆ อันนี้ก็เป็น บัวดินนะคะที่เราแต้มๆผสมแล้วเขาก็ติดฝักมานะคะ เราจะนำมาเพาะค่ะ เพื่อที่จะได้ลูกไม้สีใหม่ๆ เพิ่มขึ้นมานะคะ เราก็จะเตรียมดินนะคะ ใส่กระถางไว้นะคะ ดินก็จะเป็นดินร่วนผสมกับใบไม้ผุนะคะ เอามาใส่ไว้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะนำเมล็ดบัวดินนะคะ เราก็จะบีบ เขาออกจากฝักนะ หน้าตาของเมล็ดเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่สีดำๆแบบนี้นะคะ เราก็จะบี้เขาออกมา แบบนี้เลย จะแช่น้ำหรือว่าไม่แช่ก็เพาะขึ้นเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะ วิธีการสังเกตนะคะ ถ้าเราจะสังเกตว่าฝักไหนที่จะเอามาเพาะได้ก็คือจะเริ่มมีสีออกอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ จากฝักที่เป็นสีเขียวๆนะคะ เขาจะเริ่มมีสีออก เหลืองๆน้ำตาลน้ำตาลแบบนี้นะคะ ก็คือเขาเริ่มแก่แล้วก็สามารถ นำมาเพาะได้แล้วนะคะนี่เราก็จะบี้เขาลงไป แบบนี้เลยนะคะ พอเราโรยบี้แล้วก็โรยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะได้แบบนี้นะ ให้เรานำดินค่ะ ดินก็จะขอเป็นดินที่ละเอียดหน่อย ร่อนแล้วก็กบหน้าดินไปเลยนะคะ นี่แบบนี้นะคะ แล้วก็ทำการรดน้ำค่ะ รดน้ำลงไปให้ชุ่มเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็ จะมีเมล็ดที่เขาลอยขึ้นมา อันนี้ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวพอน้ำเขายุบน้ำเขาซึมลงไปข้างล่างเดี๋ยว เราก็จะจับเขากดลงไปข้างล่าง แบบนี้นะคะ คล้ายๆกับเราเพาะเมล็ดของต้นหอมเลยนะคะ ทุกคน ต้นอ่อนเขาขึ้นมาก็คล้ายๆกันเลยนะคะ นี่ ทำไมเราจะต้องเพาะเมล็ดด้วยนะคะ เพราะว่า หลายๆ คนก็คงจะสงสัยเนาะปลูกแบบหัวไม่ดีกว่าหรอทำไมต้องเพาะเมล็ดก็คือเพาะเมล็ดเนี่ยผสมเกสรเราจับสีเหลืองมาแต้มสีชมพูเราจะได้สีใหม่ๆเพิ่มขึ้นมานั่นเองนะคะ เราอาจจะได้ลูกไม้สวยแปลกตาแล้วก็ ตั้งชื่อเป็นของตัวเองได้ด้วยนะคะ ก็เห็นในกลุ่มนะคะ ที่ปลูกบัวดินก็จะมีลูกไม้ของหลาย ๆ ท่านเลยนะคะ สีสันสวยงามนะคะ ก็เพื่อนๆก็ลองไปศึกษากันดูนะคะสำหรับวิธีการเพาะเมล็ดพันธุ์บัวดินก็เพาะง่าย ๆ แบบนี้เลยค่ะ เวลาเขาติดเมล็ดนะคะ ถ้าเราเสียดายเราไม่อยากให้เขาแตกร่วงลงพื้นนะคะ แล้วก็เก็บมาเพาะลงในกระถางค่ะ เดี๋ยวเราก็จะได้จำนวนเพิ่มขึ้นนะคะ แต่จากการที่เราเพาะเมล็ดเนี่ยก็เป็นการเหมือนกับว่า เริ่มนับหนึ่งใหม่เลยนะคะ ก็จะใช้ระยะเวลาบางท่านก็อาจจะเป็นเกือบปีหรือ 1 ปีเลยนะคะกว่าหัวเขาเนี่ยจะออกดอกได้นะคะ เพราะว่าจากต้นแบบเล็กมากเหมือนกับเบี้ยกล้าของต้นหอมเลยนะคะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ คลิปวิดีโอของ Pop Channel นะคะ ถ้าชื่นชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ อย่าลืมเข้ามาแสดงความคิดเห็นทักทายกันได้เรื่อยๆเลยนะคะ ไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ